การยื่น portfolio กับคณะนิติศาสตร์ ใครบ้างที่เรียนได้ จากลูกศิษย์หลายๆคนที่เรียนจบแล้วก็ไม่อยาก จะใช้นิติศาสตร์ เพราะมันขั้นตอนมันเยอะ นอกจากคุณเรียนจบนิติศาสตร์คณะ ปี 4 แล้วคุณจะต้องไปสอบตั๋วทนายและสอบเน บางคนเรียนเนเนี่ยสี่ขามารู้กี่ปี ก็หลายขั้นตอน นี้เป็นเพราะอะไรบางคนต้องการจะเป็นอัยการผู้พิพากษาหรือเป็นทนาย เพราะการเรียนนิติศาสตร์เป้าหมายอันดับหนึ่งบางคนก็อยากจะเป็น ผู้พิพากษาหรืออัยการหรือทนาย หรือนิติกร วันนี้ใครบ้างที่จะเรียนเป็นผู้พิพากษาแล้วดี ให้ อันดับหนึ่ง คุณต้องรู้ว่าคุณคือคนโมเดลอะไร โมเดลที่จะเป็นผู้พิพากษาได้ดี อันดับหนึ่งคือโมเดล 2 กับโมเดล 5 กับโมเดล 4 3 โมเดลเนี่ยน่าสนใจ และใครจะเป็นอัยการที่ดีก็คือคนโมเดล 1 โมเดล 2 ก็ได้ โมเดล 5 ก็ได้ และก็ใครจะเป็นทนายหรือไปทำธุรกิจ อย่างเช่นโมเดล 3 ก็ไปทำทนาย เอกชนหรืออยู่แบงก์อยู่อะไรก็ได้ แล้วก็โมเดล 7 เนี่ย วันนี้ใครสนใจว่าเรียนไปบางคนเรียนไปแล้วมัน ขั้นตอนมันเยอะเพราะการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยต้องใช้ความอดทน บางคนสายปานไม่ยาวก็เรียนไปก็ เพราะคุณนอกจากคุณเรียนจบปี 4 แล้ว คุณต้องไปสอบตั๋วอีกหลายบางคนต้องสอบหลายครั้ง ต้องใช้เวลาฝึกตั๋ว บางคนอยากจะเป็นอัยการผู้พิพากษาเนี่ยใช้เวลาบางคน 10 ปี 5 ปี 6 ปีจึงจะได้ เพราะนั้นพ่อแม่ต้องมีสายป่านยาว วันนี้อยากให้น้องๆหลายคน ใครบ้างที่จะเป็นผู้พิพากษาอัยการหรือนิติศาสตร์แล้วดี ให้ไปค้นหาที่เว็บไซต์ Pojacademy ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการที่จะเลือกเรียนให้ชีวิตน้องได้แม่นยำและชัดเจนอนาคตมั่นคง สวัสดีครับ